สวัสดีค่ะ พบกับเนอีกแล้วนะคะ ที่ช่องโปรโมชั่นฟอร์ดbyเนนะคะ วันนี้นะคะเนมี Ford Ranger ค่ะ รุ่น XLT นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่งหล่ออะไรกันบ้างนะคะ ค่ะ คันนี้นะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ วันนี้นะคะจะเป็นชุดแต่ง Hamer ทั้งคันเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็น กันชนเหล็กนะคะ กันชนเหล็ก Hamer นะคะ นี่ค่ะ พร้อมห่วง ลากจูงแบบนี้เนาะ แล้วก็กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้า FORD นะคะ เป็นตัวหนังสือ FORD เป็นทรง เป็นแบบ3มิตินะคะ ถัดมาค่ะ ใส่ไฟหน้าแบบ Mustang นะคะ เป็นงาน custom นะคะ ซึ่งจะเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะคะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ไฟวงแหวนนะคะที่ นี่ค่ะ จอโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ คิ้วล้อค่ะ วันนี้ติดตั้งเป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นแบบมีหมุดนะคะ หล่อมากเลยค่ะ วันนี้เราไม่ได้ใส่เป็นชุด wide body นะคะ อันนี้จะเป็นสไตล์แบบใส่แค่ ชุดกันชนเหล็กของ Hamer นะคะ พร้อมกับคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูล้อแม็กกันค่ะ ล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะคะ จะเป็นยาง Cosmic นะคะ ซึ่งซีรีส์ของยางคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 275 นะคะ 55 R20 นั่นเองค่ะสำหรับล้อแม็กลายนี้นะคะ จะเป็นออฟ-18 นะคะ ก็ ขับสบายๆนะคะคันนี้ นี่ค่ะ ระยะห่างของล้อก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูที่บันไดข้างกันนะคะสำหรับบันไดข้างนะคะ ก็จะเป็นบันไดข้างของ เป็นบันไดข้างเหล็กนะคะ เป็นรุ่น limited นะคะ นี่เลย แบบนี้ ใส่ ครอบถังน้ำมันนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ถังน้ำมันของเราบรรจุได้ถึง 80 ลิตรนะคะ รองรับน้ำมันสูงสุดถึง B20 นะคะ เติมน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นดีเซลนั่นเองค่ะ ใส่คิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็ใส่ roll bar นะคะ เป็น roll bar ของ Hamer นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ยังมี ไฟเบรกดวงที่ 3 ให้อยู่ด้านบนด้วยนะคะ ติดตั้งกระบะ liner ให้นะคะ นี่เลย ด้านท้ายค่ะ วันนี้นะคะเราใส่เป็นไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้าย smoke นะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ค่ะ เวลาเบรกนะคะ แล้วก็เวลาเปิดไฟนะคะ จะเป็นทรงปีกผีเสื้อแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ทำให้รถดูสวยขึ้นแล้วก็ดูหล่อขึ้นมากๆเลยนะคะสำหรับกันชนท้ายนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นกันชนท้าย นี่เลยค่ะ เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ พร้อมกับยังใส่ในส่วนของ เซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ก็ยังใส่ให้นะคะ 4 จุดให้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของ Hummer นะคะ เหมือนกันใส่ Hummer ทั้งคันเลย แล้วก็ที่กระบะท้ายนะคะ ยังใส่เป็นครอบนะคะ เป็นครอบด้วยตัวหนังสือ FORD นะคะ เป็นครอบ ฝา ปิดท้ายนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ โลโก้ FORD เป็นสีดำเงานั่นเองค่ะ ถัดมาเดี๋ยวเรามาชมด้านในรถกันนะคะ สำหรับภายในของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับ เบาะหนังนะคะ ซึ่งมีเป็นเบาะหนังนะคะขนาด นี่ค่ะ เบาะหนังสีดำนะคะ เดินได้นะคะ เป็นสี เทานั่นเองค่ะ คันนี้ค่ะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็ทำงานให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ พับกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกไฟฟ้าพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าให้นะคะ พร้อมพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มี cruise control ให้นะคะ แล้วก็ยังมี limit cruise control ให้ด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับการใช้งานแบบไหนเดี๋ยววันที่รับรถนะคะเนก็จะอธิบายให้อีกทีหนึ่งนะคะ จอค่ะ จอจะเป็นจอขนาด 8 นิ้วนะคะ แบบนี้ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ พร้อมระบบช่วยโทรฉุกเฉินค่ะ คันนี้นะคะมีถุงลมนิรภัยให้คู่หน้านะคะ พร้อมระบบเบรก ABS EBD แล้วก็ยังมาพร้อมระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันรถพลิกคว่ำด้วยนั่นเองค่ะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์แบบธรรมดานะคะ ขนาด 6 สปีดนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้ใส่ พรมเป็นพรมแบบ พรมกระดุมเข้ารูปให้นะคะ สีดำนะคะแบบนี้เลย สำหรับเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.2 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กดตามช่องทาง YouTube ของเนอยู่นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ สนใจรถนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาทางช่องทางด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ